เธอแน่ใจเหรอคะว่าเธอเป็นนางร้าย
แน่ใจค่ะ
ละครเรื่องนี้ประสบความสำเร็จมากจนกระทั่งอาจจะต้องมีภาค2
ค่ะ ตอนนี้ก็เหมือนว่ามีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องบทประพันธ์อยู่อะค่ะ
เห็นวันนั้นเขาก็ติดต่อมาทางพี่เหมือนกัน
ภาค2ใช่ไหมคะ
ภาค 2เขาบอกใช่ฉันเป็นลักชนกแทนเธอ
ค่ะ
แล้วถามหน่อยสิคะตอนนี้หนูกลับมาโด่งดังเปรี้ยงปร้างขนาดนี้เกิดวันหนึ่ง
ค่ะ
ปิ๋วลงไปอีกล่ะจะกลัวไหม
อ่า เราก็ต้องรู้สึกอยู่แล้วอะไรเงี้ยแค่ตอนนี้จอยรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นงานอะไรที่เข้ามาก็ตั้งใจทำเต็มร้อยเหมือนทุกครั้งที่ทำเหมือนที่ทำมาตลอด
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องอะไรคะไปถ่ายว่าแบมแบม ถึงจะมีน้อยนะคะแต่ใจหนูถึงค่ะอาจจะเป็นไปได้ว่าเข้าทำนองนะคะไม่สวยแต่ร้องดังหรืออาจจะไม่ได้ขนาดแต่ท่ายากเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เจตนาอะไรคะเนี่ย
เจตนา
คือเจตนาในการถ่ายอะค่ะ ไหนลองโพสท่าให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ถ้าแบบ
จะยิ่งสับบ้างสิคะ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์นะคะ